สวัสดีครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะครับนี่เป็ดน้อยจากทางฟาร์มเรานะครับ ฟาร์มเราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จ ตำบลเมืองเปือยบ้านป่าเมาเหนือนะครับ เป็นไงพี่น้องหลายบ่ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง อนุบาลลูกเป็ดครับ ให้มันได้เจ็ดมือแล้วก็ที่จัดส่งให้ลูกค้าต่อไปแล้วครับ อันนี้คือเป็นมือที่สองครับเป็นวันที่สองของการฟัก ออกมา แล้วก็จะมา อนุบาลแบบนี้นะครับ ใส่หลอดไฟสองหลอด ให้ลูกเป็ดแข็งแรงก่อน มีตัวแข็งแรงแน่ แข็งแรงแน่นะครับ โอ้ดอดกล้องพร้อม เป็นไงเด็กๆ แข็งแรงดีครับผม แค่อายุแค่สองวัน อายุแค่สองมือเดียวครับพี่น้อง โอ้ ดู โอ้ คือติงกันคักเท่ มีตัวที่กำลังพัฒนาแข็งแรงกับมี นี่ครับ นี่ เสียนะครับลูกเป็ด ลูกเป็ดอี้เหลียงนะครับอายุสองวัน น่ารักครับผม ตะมุตะมุตะมะเอามาอัปเดตให้เบิ่ง สวยน่ารัก กำลังซนกำลังขี่ดื้อกำลังเก่งๆ ตอนนี้ก็กำลังกกไฟเพิ่มความอบอุ่นให้ลูกเป็ด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะกับช่องบ่าวแมนวิถีเกษตร นี่ ช่วงนี้ก็สมาชิก เข้ามาอุดหนุนกันเยอะนะครับมาลงคิวกันไว้ กับลูกเป็ดอี้เหลียง ร้อยเอ็ดสีเด็ดตำบลเมืองเปือยบ้านป่าเมาเหนือครับ